นี่เทเลือดไปเลยเลือด <laughs> วันฮาโลวีนนี้เราก็ต้องใส่น้ำเลือด เสียงอะไรอะ เฮ้ยผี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 ไม่น่า
เฮ้กูกูฉันเอง โอ้
นึกว่าผี
ยแสดงว่าฉันแต่งเหมือนอยู่ละสิ
เฮ้ย ตกใจหมดเลยหุย
แล้วนี่อะไรเนี่ยกุ๊กกุ๊กเธอทำซอยจูกินเหรอ
โอ้ยซอยจุอะไร ดู
เอ้า
นี่คือเยลลี่เลือด นี่แล้วก็ใส่ไปในน้ำเลือดของเรานี่เพิ่มความแซ่บนัว นี่ใส่ลงไปเลย
มีแต่เลือดกับเลือดเนี่ยนะกุ๊กกุ๊ก
อ้าววันเนี้ยฉันให้เด็กๆอ่ะมาปาร์ตี้ฮาโลวีนกันไง
อื
นี่สุขสันต์วันฮาโลวีนนะจ๊ะ
ม อ๋อสุขสันต์ฮาโลวีนจ้าแต่มีแค่นี้เองเหรอเธอ
ก็แค่นี้นะอ๋อไม่มีมีอีกมีอีก
มีอะไรอีกอ่ะ
โอ้มีขนมเยอะมากเลยแต่ว่าที่เด็ดๆนี่ก็คือน้ำเลือดจ้ะ
อืม ฉันว่ามันยังไม่พอเธอไปเอาขนมดีกว่ากุ๊กกุ๊กไป
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ
จ้า โอ้ยมีแค่นี้มันจะไปพออะไรนี่ต้องเพิ่มสารสีเขียวเพื่อความสนุกสนาน นี่ใส่ลงไปเลย
มาแล้ว
โอ้โหของเยอะมากเลยอะกุ๊กกุ๊ก
เมื่อกี้เธอทำอะไรหรือเปล่าแวบๆอ่ะ
ฉันเล่นกับลูกไงเออเออเอเออาแต่ละละแต่ละลุ
อย่าให้รู้นะว่าเธอทำอะไรแปลกๆอ่ะ
จะบ้าเหรอกุ๊กกุ๊ก
โอ้ย
เออกุ๊กกุ๊กเธอคิดว่าเด็กๆอะจะแต่งตัวตรีมอะไรกัน
ธีมอะไรฮาโลวีนปีนี้เหรอเออ่ฉันว่าน่าจะเป็นผีธี่หยด
ใช อุ้ยกำลังดังเลยช่วงเนี้ย
โอ้ใช่
ผีฟักทองไหมน่ารักน่ารักอ่ะเออ
เออผีฟักทองเออก็น่ารักดีอ่ะแต่เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วโอ้
ใช่ โอ้โห
เดี๋ยวนะ นี่มันฝาแฝดแล้วนะ
กุ๊กกุ๊กเราสองคนไม่ได้อ่านไลน์กันหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวนะทำไมแต่งตัวเป็นผีนักเรียนกันหมดเลยอ่ะเฮ้ยดูดูเฉพาะดูดูดิ หน้าก็เหมือนกันยังกับมาจากร้านเดียวกันน่ะ
โอ้ยน่าจะร้านเดียวกันด้วยแหละฉันว่า
เฮ้ยเฮ้ย เออ ไม่เลิศเลยไม่มีไอเดียสร้างสรรค์มีแต่ผีนักเรียน
โอ้จริง
งั้นเราต้องเปิดโรงเรียนผีแล้วแหละ
อ๋อมามางั้นเรียกเด็กเข้ามากินเลย
อ่ะอ่ะเด็กๆทุกคนเข้ามาเลยจ้า
เข้ามาเลยจ้ามามามา
โอ้โห มามามาเข้ามาเข้ามา
อ่ะอ่ะ
อ่ะโอ้ย แต่ละคนน่ากลัวกันมากเลยอะโอ้โหคนเอออันนี้ผีนักเรียนกันทั้งนั้นเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โห อ่างั้นผีนักเรียนเอาน้ำเลือดกันไปกินเลยค่ะคนละแก้วนะอ่า อ่า เอาไปกินกันได้เลยอ่ะพี่กูจะกูจะให้คนละแก้วก่อนนะคะ เรียงไปเลยค่ะแพตตี้ช่วยฉันหน่อยสิจ๊ะเอาแก้วมาเลยจ้ะ กินกันเลยนะน้ำอร่อยอร่อยค่ะ อ่าอ่าเลยค่ะ เอาเลยค่ะกินเลยค่ะน้ำนี้แบบกินแล้วอร่อยค่ะแม่มดปรุงมาจากเลือดค่ะ
โอ้ยมีแค่นี้มันจะไปพออะไรนี่ต้องเพิ่มสารสีเขียวเพื่อความสนุกสนาน นี่ใส่ลงไปเลย
โอ๊ย เป็นอะไรเข้าถึงบทบาทผีเหรอ
สงสัยสารที่ฉันใส่มันออกฤทธิ์แล้วสินะ
อะไรนะ
อ่ะอะไรกุ๊กกุ๊ก
เธอว่าอะไรนะ
อะไรเหรอ
เธอใส่อะไรนะ
ฉันบอกว่าน้องเขาสงสัยจะ happy เนาะแบบได้กินน้ำกันอะไรอย่างเงี้ย
งั้นเธอกินนะ
เอ้ยไม่ฉันเออโอ้ฉันชุ่มคอมากเลยกุ๊กกุ๊กวันเนี้ยเฮ้ย
ทุกคนว่าเราควรกินน้ำแปลกๆวันฮาโลวีนดีไหมคะถ้าคิดว่าควรกินให้กดหนึ่งถ้าคิดว่าไม่ควรกินให้กดสองลืมทิ้งคอมเมนต์นะให้แพนด้ากินไหม
อะไรติดฟันวะ
ทำไมเพชรหล่อจังเลยอ่ะ
แกว่าอะไรนะปิน
ฉันบอกว่าเพชรอะวันนี้ดูหล่อมากเลย
อืมฉันก็ว่าอย่างนั้นเนาะใช่ไหมหล่อมากเลยอ่ะ อุ้ยถ้าแคะฟันมันบาดใจอ่ะโอ๊ย
ฟันเหลืองเกิน
ฟันทองฟันทอง
ฟันทองฟันทองเกิน
อีก็ทำไมเนี่ยอู้ฟันเหลืองชิบหาย
วันนี้เพชรต้องได้เป็นแฟนฉันแน่นอน
ไม่แฟนฉัน
ไม่เลยคะ นิสัยก็ไม่ดี
โอ้ย
โอ๊ย เพชรต้องเป็นของฉันคนเดียว
มานี่
มานี่ วางข้าง มันอะแก้วน้ำอ่ะ มานี่ก่อน ก่อนเพชรต้องเป็นของฉันอะไรเนี่ยอย่าทะเลาะแย่งเรา
เฮ้ย
มาเพชรไปเพชรต้องเป็นของฉัน
เพชรต้องเป็นของฉัน
เป็นพี่ต้องเสียสละให้น้องสิ
เป็นน้องก็ต้องเสียสละพี่เหมือนกันแหละ
หยุดกูไม่ใช่เพชร กูเป็นผี
ตามมาเร็วๆส
เฮ้ยิ เฮ้ยแพตตี้มาทำอะไรที่ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
โอ้ยกุ๊กกุ๊กฉันน่ะจะชวนพวกเธอมาเล่นผีห้วยแก้ว
ผีถ้วยแก้วหรือเปล่า
อ๋อใช่นั่นแหละผีถ้วยแก้ว
เฮ้ย เฮ้ยสถานที่ยังหลอนเลยในป่าเลยเหรอแพตตี้
ใช่สิกุ๊กกุ๊กการเล่นอะไรแบบนี้ก็ต้องสถานที่อย่างนี้แหละถึงจะถูกต้อง
เฮ้ย เล่นผีถ้วยแก้วในป่าวันฮาโลวีนเฮ้ยเออไปไปไปรีบเข้าไปดีกว่า
ใช่ ออกไปเร็วกุ๊กกุ๊กไป
อ่ะตามตามไปนะตามไป
เฮ้ย เฮ้ยผี เฮ้ยผี ผีแกน่ะผีแกนั่นแหละผีนั่นแหละผีแกอะแกนั่นแหละพี่เขาไปเร็ว
แก ไปสิ ที่เนี่ยแหละกุ๊กกุ๊กนี่ฉันเตรียมไว้ละ
บรรยากาศได้ นั่งตัวนี้นะ
อ่าตรงนี้เลย
มา อุ้ยหลอนอ่ะอ่านี่ตารางผีถ้วยแก้ว
แก้ว
แก้วอ่ะ
แก้วล่ะ
นี่ค่ะ โอเค
โอ้
น่ากลัวเหมือนกันนะโอ้ยหันไปทางนี้ก็น่ากลัว
เอาล่ะฉันจะบอกกฎในการเล่นด้วยนะทุกคนตั้งใจฟังดีๆ
อ่ะ
ข้อแรกอ่ะห้ามเอามือออกระหว่างทำพิธีอยู่
กฎการเล่นผีถ้วยแก้วห้ามนำมือออก
ใช่ นี่แหละข้อแรกเลยสำคัญมาก
ทุกคนทำได้ไหม โอเคถ้าทำได้ก็มาเล่นกันเลยจิบจิบมากเลย
เอาล่ะจะเริ่มกันแล้วใช่ไหม
อ่ะเริ่มเลย
อ่าเดี๋ยวฉันจะอัญเชิญเขาก่อนนะต้องจุดธูปก่อน
เรียกผีมันธูปหนึ่งดอกไม่ใช่เหรอแพตตี้
เอาสองดอกได้ตั้งสององค์
อ๋อโอเค
สาธุ
ขอ
ขออัญเชิญดวงวิญญาณที่อยู่ณที่นี้
นี
นี้้ มาร่วมเล่นสนุกกับเรา
เรา
เรา ขอเชิญท่านมาสถิตอยู่ที่แก้วใบนี้นี้
นี้
คนสาธุ
ถู
โอ้ยก็เอาให้ครบด้วยสิมาทุอย่างเดียวได้ไงล่ะ
นี่เธอแม่ไอโค
โอเคพร้อมแล้วทุกคน
อ่ะพอไหม
มาพร้อมแล้วนะขยับมาใกล้ๆมา เราจะเริ่มกันแล้วเอามือชี้ไว้ โอ๊ย
เฮ้ย เฮ้ยผีมาแล้วเหรอ
ยุงกัดอะกูกูโอ้โหฉันใส่เนี่ยปาดไหลอยู่ข้างเดียวเนี่ยโอ๊ย
จะแบ้
โอ๊ย
บ้าบอเธอนี่ฉันตกใจหมดเลย
มามามาอันนี้จริงจังแล้วมา
อืม อืมอืม ทำไมไม่เห็นมีดวงวิญญาณอะไรมาเลยล่ะแพตตี้
นั่นสิกุ๊กกุ๊ก อุ้ยอีกาก็ร้องแล้วนะเนี่ย เฮ้ย
บรรยากาศมันก็ได้แล้วนะเธอทำพิธีกรรมไม่ถูกหรือเปล่า
จะบ้าเหรอฉันทำตามแบบพี่กรูแบบตรงเป๊ะเลยนะ
เฮ้ยทำไมไม่ได้อ่ะ
อ๋อนั่นสิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เหมือนฉันจะได้กลิ่นวิญญาณน่ะกลิ่นเน่ากลิ่นศพ
หรือว่า เฮ้ยมันมาแล้วเหรอ
อืม
แต่ว่ามันอยู่ใกล้เราไปหรือเปล่ากุ๊ก
แฮ่หนูตดเองค่ะ
อี อืม
โหก็ว่าเหม็นเขียวเชียว
อืมวันหลังเข้าส้วมมาก่อนนะคะตดแบบนี้คลี่เถอะค่ะ
น้องเขาคงตื่นเต้นแหละกุ๊กกุ๊ก
ทำไมไม่มาสักทีเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เฮ้ย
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 ผิวปากเหรอ
ผิวปากเรียกผี
เฮ้ยเดี๋ยวนะความเชื่อโบราณเขาบอกผิวปากเป็นการเรียกผีนี่
ใช่มันไม่ดีนะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันดี
ดียังไงอะ
ก็ผิวปากอะเรียกผีที่มาเข้ามาตรงถ้วยแก้วไง
อ๋อเออลืมไป
อืม ไอ้งั้นเราผิวกันหมดเลย
อ๋อผิวเลย
หนึ่งสองสาม
การซีนเวอร์
โอ้หุยมาแต่งตัวอะไรเนี่ยใครแต่งให้เนี่ยอุ้ยผีฟักทอง เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ คำว่าอะไรอะ ฝีเหรอ
ผี
เอาผี เฮ้ยแสดงว่ามาแล้วสิกุ๊กกุ๊ก
เฮ้ย เฮ้ย ผีเหรอ
ผีกุ๊กกุ๊ก
ผี ผี เสียงอะไรอะ
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
นั่นอะไรอ่ะ
ตัวดำๆอ่ะ หรือหรือว่าจะเป็นยมทูตเหรอ
ไม่ใช่ผีลอยได้ ว้ายอะไร อย่าเข้ามานะ แท็กซี่ ผีที่เธอเรียกมาแล้วอ่ะ
โอ๊ยมันใช่เหรอกูกูมันต้องอยู่ในแก้วสิ
ไม่ทุกคนห้ามเอามือออกนะ
เอามือออกเลยค่ะนะ
เฮ้ยเฮ้ย
หนูไม่ไหวแล้วหนูกลัว
ห้ามเอามือออก
ใคร ใครเรียกฉันมา ใครเรียกฉันมา
ใครอะใครอะ ใครเรียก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 เรียกอะคนนี้ค่ะคนนี้ที่เป็นแดงๆเนี่ยค่ะ
มาโยนขี้กันอย่างเงี้ย
คนนี้ค่ะคนนี้เรียก
โอ๊ยเอาลูกฉันเรียกค่ะเอาไปเลยค่ะเอาไปเลย
เลย
โอ๊ยฉันไม่เอา
ว้ายว้าย ไปแน่
ใครเรียกฉันมา
ไปจับแล้วไปจับไปจับไปจับเลย
ไปจับไปจับไว้
ว้าย
ว้ายผ่านไปผ่านมา
โชคดีนะ Happy Halloween
Happy Halloween
แกเป็นคนเรียกฉันมาใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่า